จักรทางสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะครับก็คืออาณาจักรของ DXN นะครับถ้าท่านเห็นภาพข้างหลังนั่นคือ โรงงานนะครับและฟาร์มเห็ดหลินจือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นะครับเป็นฟาร์มออร์แกนิก นะครับฟาร์มออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความปลอดภัยนะครับ เรียกว่าความสะอาดความปลอดภัยความมีมาตรฐานต่างๆเนี่ยอยู่ในโรงงานนี้แบบชัดเจนมากนะครับยืนยันได้ดีมากๆก็คือท่าน ซี เอ ดอกเตอร์โสพลทัศราเพราะท่านไปเยี่ยมชมโรงงานนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ มาตรฐานที่เห็นนะครับด้วยด้วยด้วยตัวผมเองเนี่ยไปโรงงานนี้ประมาณ เอ่อห้าครั้งนะครับห้าครั้ง ทุกครั้งที่ไปคือประทับใจตลอดครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตสินค้าซึ่งมาตรฐานสูงมากนะครับแล้วความสะอาดและปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าเขาควบคุมอย่างเข้มงวดมากนะครับสมแล้วที่เขาได้มาตรฐานทางโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องแลบสมแล้วที่เขาได้มาตรฐานทางการผลิตยานะครับห้องแลบ ก็คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งโอ้โหการจะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า นี่มันมันสุดยอดมากๆนะครับ ผมผมฟังนะครับผมฟังเมื่อเมื่อ วันพฤหัสไม่ใช่วันพฤหัสสิผมฟังเมื่อวันพุธนะครับที่ น้าหมออุษากับน้าประกอบนะครับคุยกันนะครับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับค่ายอื่นที่มายิงคำถามเราผมฟังแล้วผมขึ้นเลยนะครับไม่ได้เลยคือต้องต้องพิมพ์ต้องพิมพ์แชร์ความความคิดเลยเพราะผมมั่นใจมากว่า DXN ชนได้ทุกค่าย ชนได้ทุกค่ายครับเราไม่แพ้ใคร ในเรื่องของบริษัทสินค้าแผนเราไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ที่ค่ายอื่นนะครับที่เขายังมียอดโตกว่าเราตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องยอมรับเขาอยู่มานานกว่า นะครับหรือ บางค่ายที่เพิ่งเกิดหลังเรา เขาอยู่ในช่วงกำลังปั่น นะครับกำลังปั่นยอดนะครับกำลังเห่อว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ยอดเขาจะพุ่งสูงนะครับแต่ตลอดระยะเวลาที่ที่ผมอยู่ในวงการนี้มาตอนนี้ก็แปดปีนะครับผมก็เฝ้าดูตลอดนะครับเรื่องของอันดับการขึ้นการลงของอันดับ เอ็ม แอล เอ็ม ทั่วโลกเนี่ยผมก็เห็นสัจจะความจริงอย่างหนึ่งเลยครับว่า ของจริงเท่านั้นที่จะอยู่มั่นคงและขยับยอดขายขึ้นไปเรื่อยๆ อันดับอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับ แต่ปริมาณยอดขายของ DXN เนี่ยขึ้นเรื่อยๆครับ คือเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ DXN ไม่เคยมียอดขายตกลงครับ มีแต่ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มมากเพิ่มน้อยแต่เพิ่มตลอดครับ แต่หลายๆบริษัทที่มาในลักษณะของแฟนซีนะครับ มาแบบชั่วครั้งชั่วคราวบูมขึ้นมาทีนึงก็เด้งพรวดขึ้นมาโอ้โหอันดับสูงเลย หลังจากนั้น สองสาม ปี หายไป หายไปนะครับ หายไป หลายๆบริษัทที่ดังในประเทศไทยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเคยมีอันดับที่เหนือกว่า DXN นะครับ แต่เขาอยู่ไม่นานครับ เขาก็จะหายจากหายจางหายไปตามกาลและเวลานะครับ ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งคนระมัดระวังในการใช้เงินมากขึ้นนะครับ มันทำให้บริษัทแบบเนี้ย บริษัทแบบเนี้ยอยู่ไม่นานนะครับ อยู่ไม่นาน แต่ DXN ครับ มั่นคงและแข็งแรงเพราะอะไรครับ เพราะวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของผู้ก่อตั้ง และ ซี อี โอ ของเราก็คือท่านดาโตด็อกเตอร์ลิมเซียวจิน ดอกเตอร์ลิมเซียวจินเริ่มต้นง่ายๆครับ ท่านเริ่มต้นจากการที่ท่านเป็นวิศวกรไปคุมเขื่อน ไปคุมการสร้างเขื่อนนะครับ พื้นที่สร้างเขื่อนที่เขาเรียกว่าเขื่อนมูดานะครับ มูดาแดมนะครับ อยู่ที่รัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะฮะ ดอกเตอร์ลิมไปคุมการสร้างเขื่อนครับ วิศวกรนะครับ คุมงานก่อสร้างก็ต้องสำรวจพื้นที่นะครับ ก็ได้พบปะกับชาวบ้าน ชาวบ้านอ๋อคนนี้วิศวกร ก็เลยนำเห็ดชนิดหนึ่งมาให้ท่านดูนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าเอ้วิศวกรเป็นคนมีความรู้ เขาเอาเห็ดมาให้ท่านดู แล้วบอกว่าอันนี้คือเห็ดอะไร เพราะว่าเขาใช้เห็ดเนี้ยนะครับ คือคือในในในจากมันนะครับ ด้วยการเอาไปเผาไฟนะครับ เอาไปเผาไฟ แล้วก็ใช้ขี้เถ้ามันนั่นแหละนะครับ ไปผสมกับสิ่งต่างๆ เพื่อใช้เป็นยารักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผสมในน้ำมันแล้วเอามาทาทาทาตัวนะครับ หรือผสมน้ำดื่มเป็นยานะครับ ซึ่งดร.ลิมหลังจากพิจารณาดูแล้วในในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน เพราะนั้นท่านเห็นลักษณะของเห็ด ท่านก็เอ๊ะไอ้นี่คือเห็ดหลินจืออ่าท่านรู้แล้วนี่คือเห็ดหลินจือ ท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆไปเผาไฟนะครับ เอาไปเผาไฟเอาเป็นให้มันเป็นขี้เถ้าแล้วก็เอามาผสมนู่นนั่นนี่แล้วก็ใช้กับตัวเขาเนี่ยมันยังได้ผลดีขนาดนี้ แล้วทำไมเราไม่ลองวิจัยแล้วก็ใช้วิธีสกัดที่มันมีมาตรฐานที่มันมีเทคโนโลยีที่ดีเพื่อที่จะเอาประโยชน์จากเห็ดตัวเนี้ยออกมาให้ได้เยอะที่สุดล่ะ พอท่านได้ไอเดียตรงนี้ปั๊บดร.ลิมเริ่มวางแผนครับดร.ลิมนี่เป็นเป็นผู้ชายที่สุดยอดมากท่านท่านจะมี step การทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ดร.ลิม หลังจากที่ รู้จักนะครับตอนนั้นประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้า ดร.ลิมได้ทำการวิจัยของท่านใช้ทุนส่วนตัวครับ วิจัยนะครับวิธีวิจัยท่านทำไงครับง่ายๆเลยดร.ลิมบุกเข้าไปในป่ามาเลเซียครับท่านพบว่ามีเห็ดหลินจือกว่าร้อยสายพันธุ์นะครับมากมายกว่าร้อยสายพันธุ์อยู่ในป่าของมาเลเซียความจริงมันไม่ใช่แค่ป่าของมาเลเซียหรอกครับ ในภาคพื้นทวีปตรงนี้นะครับในในในกลุ่มเขตร้อนชื้นตรงนี้ซึ่งรวมรวมพื้นป่าในประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดในการเติบโตของเห็ดหลินจือครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่าน สำรวจเลยทะลุมาไทยที่ท่านก็คงจะเจอเหมือนกันนะครับก็เจอเห็ดหลินจือมากมายนะครับทั้ง ทั้งพื้นนะ ครับทั้งพื้นทั้งพบในภาคพื้นดินทั้งพบในต้นไม้นะครับเพราะเห็ดหลินจือเนี่ยมันมีบางพันธุ์ที่ขึ้นขึ้นจากดินบางพันธุ์ที่เป็นปรสิตเกาะอยู่ตรงต้นไม้นะครับ ดร.ลิมคัดเลือกแต่ละสายพันธุ์ ท่านก็อยากรู้ว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มีคุณสมบัติยังไงท่านก็ทดสอบครับท่านก็เอามันมานะครับ ทำให้มัน สกัดมันออกมานะครับ หลังจากนั้นท่านให้ไก่กินนะครับท่านให้ไก่กินครับพอไก่กินปั๊บมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผลผลตอบรับต่างๆที่เกิดขึ้นกับไก่นะครับท่านก็จะดูว่าอ๋อ พันธุ์นี้กินแล้วไก่มันเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันให้ผลแบบนี้ท่านก็รวบรวมครับคัดเลือกมาได้หกสายพันธุ์นะครับหกสายพันธุ์เอามาเพาะเนื้อเยื่อต่อครับเอามาเพาะเนื้อเยื่อต่อแล้วก็เพาะพันธุ์ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาตินะครับเอาไปโปรยตามธรรมชาติเลยครับ ดอกไหนรอดเก็บ ดอกไหนไม่รอดก็ตายไปกลายเป็นปุ๋ยไปนะครับตาม การคัดสรรทางธรรมชาติเลยจนท่านได้สายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดท่านจึงเริ่มนำมา เป็นต้นพันธุ์หลักของ DXN นะครับหลังจากนั้น ท่านดร.ลิมก็เอาไปแจกนะครับเอาไปแจกทดสอบนะครับเอาไปแจกคนรู้จักบ้างคนที่อยู่ละแวกเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับให้ลอง กินเห็ดหลินจือของท่าน มันได้ผลดีครับ ดร.ลิมก็เลย จัดการนะครับเตรียมตัว ขยายนะครับเตรียมตัวขยาย ความคิดของท่านนะครับสู่ กระบวนการผลิตเพื่อที่จะ ทำตลาดนะครับดร.ลิมไปสร้างนะครับไม่ใช่ไปสร้างสิท่านท่านยังไม่มีกำลังนะท่านไปเช่าครับท่านไปเช่าพื้นที่เล็กๆที่มีที่มี ตึกแถวนะครับ มีพื้นที่พอที่จะทำโรงเพาะเห็ดนะครับท่านก็เอาตึกแถวนั้นเป็นออฟฟิศแล้วก็มีพื้นที่สร้างโรงเพาะเห็ดท่านก็เพาะเห็ดด้วยการวิจัยและพัฒนาของท่านนะครับการวิจัยและพัฒนาของท่านเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการ ที่จะปลูกเพาะเห็ดตัวนี้นะครับท่านก็ไปดูงานวิจัยต่างๆนานาแล้วก็มาออกแบบฟาร์มของท่าน นะครับเพื่อที่จะทำให้ฟาร์มของท่านเนี่ยปลอดจากเชื้อให้ได้มากที่สุดอยู่ในระบบปิดนะครับอยู่ในระบบปิด สิ่งแวดล้อมภายนอกเข้าไปรบกวนได้นะครับ แผงที่ชั้นที่ท่านใช้ตั้งถุงเพาะเห็ดเนี่ยจะต้องพื้นที่ต่ำสุดจะต้องยกสูงกว่าพื้นดินปกตินะครับสามสิบเซนติเมตรเพื่อให้พ้นระยะที่เชื้อโรคสามารถกระโดดขึ้นมาได้นะครับท่านมีการให้ ความชุ่มชื้นด้วยการใช้การพ่นน้ำเป็นฝอยละอองน้ำลงมาเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นความร้อนมีอยู่แล้วครับตามธรรมชาติของภูมิภาคนี้นะครับ เพื่อให้อยู่ในสภาวะร้อนชื้นที่ดีที่สุดนะครับท่านทำวิจัยทำพัฒนานี้จนได้ผลสรุปนะครับเป็นสายพันธุ์ของ DXN ออกมาให้เราได้เจอกันนะครับตั้งแต่นั้นครับดร.ลิมใช้เทคโนโลยี ที่สำคัญเทคโนโลยีของท่านเนี่ยท่านคิดค้นเองเพราะท่านคือวิศวกรเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตเห็ดหลินจือท่านก็คิดเองนะครับเครื่องจักรที่ใช้ผลิตสาหร่ายสไปรูลิน่าท่านก็ออกแบบเองนะครับ คือเครื่องจักรทุกตัวที่ใช้ในโรงงานของ DXN เกิดจากมันสมองของดร.ลิมเซียวจินเพราะฉะนั้นเรามีเทคโนโลยีที่เป็นเฉพาะไม่มี ที่ไหน คู่แข่งของเราไม่สามารถลอกเลียนได้เขาอาจจะลอกเลียนสายพันธุ์ได้เพราะสายพันธุ์คุณสามารถเข้าไปหาในป่าได้เลยแล้วคุณพัฒนาของคุณนะครับว่าสายพันธุ์ของคุณจะเป็นยังไงแต่คุณไม่มีทางคัดลอกเทคโนโลยีจาก DXN ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับที่บริษัทเห็ดหลินจือมากมายที่เกิดขึ้นในมาเลเซียไม่มีบริษัทไหนสามารถเข้ามาเทียบเคียง DXN ได้แม้แต่บริษัทเดียว รวมทั้งบริษัททั่วโลกด้วยที่เห็ดหลินจือของเขาเนี่ยฉาบฉวยนะครับเป็นเห็ดหลินจือที่ฉาบฉวยทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับเห็ดหลินจือที่ฉาบฉวยคืออะไร คุณไม่ได้เพาะเอง คุณเริ่มต้นด้วยการซื้อวัตถุดิบมา วัตถุดิบของคุณ คุณไม่ได้ควบคุมด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางควบคุมคุณภาพมันได้ สิ่งที่คุณได้คือเห็ดหลินจือ ที่ Unknown คือไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นอย่างไรมันผ่าน มาในสภาวะแวดล้อมแบบไหนนะครับซึ่งตลาดที่เขาหาซื้อง่ายที่สุดคือที่ไหนครับจีน เขาไปหาซื้อตลาดเห็ดหลินจือที่จีนเพราะอะไรครับด้วยความเชื่อของคนคือจีนคือ แหล่ง จีนคือต้นกำเนิดของเห็ดหลินจือ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะเห็ดหลินจือโตได้ทั่วทุกภูมิภาคของโลกยกเว้นนะฮะผมขออนุญาตยกเว้นนะครับก็คือขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ครับ ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้มันโตไม่ได้ไม่ใช่มันโตไม่ได้ มันไม่มันไม่มีสายพันธุ์ไปถึงนะครับแต่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าคุณเอาเห็ดหลินจือไปเพาะที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มันก็โตครับแต่มันอาจจะโตแบบไม่สมบูรณ์มากนักนะครับเพราะมันกินแต่น้ำแข็งนะฮะ อันนั้นลำบากนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญคือพอมัน มีที่มาที่ไปไม่ชัดเจนเนี่ยสิ่งที่คุณได้คือเห็ดหลินจือ ครับแต่คุณไม่รู้เลยว่าในเห็ดหลินจือของคุณเนี่ยมันมีของแถมไหม ถ้าไม่มีของแถมก็ถือว่าคุณโชคดีแต่ถ้ามีของแถมเนี่ยก็ใครโชคร้ายครับผู้บริโภค นะครับเพราะฉะนั้นเห็ดหลินจือที่ไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเห็ดหลินจือเอาผสม ผสมเพื่อให้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเห็ดหลินจือเนี่ยคือบอกตรงว่ามัน ไม่น่าเชื่อถือโดยสิ้นเชิงนะครับแต่เมื่อมาเทียบกับ DXN คุณสามารถที่จะรู้นะครับเข้าไปดูกระบวนการต่างๆในการผลิตมันเริ่มตั้งแต่อยู่ในฟาร์มแล้วนะครับคุณสามารถเข้าไปดูได้โอเคการการผลิตของฟาร์มเขาเป็นยังไงนะครับการควบคุมมาตรฐานการควบคุมมาตรฐานคุณไปดูอะไรครับดูมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง การควบคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี การควบคุมมาตรฐานของ แลบ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า การควบคุมมาตรฐานของฟาร์ม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ทุกๆอย่างมีมาตรฐานเป็นตัว กรอบนะครับวางกรอบให้เห็น ว่า เห็ดหลินจือของ DXN เนี่ยมันมีคุณภาพจริงตามที่โฆษณาเพราะเรามี มาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลในการรองรับเพราะฉะนั้นเรากล้าพูดได้อย่างมั่นใจว่า